สวัสดีครับวันนี้ลุงสิบแสนมาเลาะตลาดนัดไทยลาวอำเภอท่าอุเทนเช้าวันจันทร์วันนี้ครับ ตลาดแห่งนี้จะเปิดทุกเช้าวันจันทร์และวันพฤหัสบดีครับ ตรงนี้จะเป็นท่าด่านท่าเทียบเรือ ตอนนี้ไอ้แม่ค้าจากฝั่งลาวก็กำลัง นำเอกสารมา ทำบัตรเข้าครับ ทำบัตรขึ้นมา จ่ายค่า ด่านค่าเหยียบแผ่นดินน่าจะคนละ20 บาท
ไปย่างย่างย่างไปก่อนเดี๋ยวไหน
ตลาดอันนี้จะมีทุกเช้าวันจันทร์และเช้าวันอังคารครับ ที่อำเภอท่าอุเทนนะครับ แม่ค้าปี จากฝั่งลาวก็กำลัง ลำเลียงสินค้าขึ้นมาครับ ด้านโน้นกับเจ้าหน้าที่เพิ่งลงไปตรวจข้างล่างครับ ครับ สวัสดีครับลุงสิบแสนพามาเลาะตลาดนัดไทยลาวท่าอุเทนครับวันนี้ เช้าวันจันทร์กับเช้าวันพฤหัสกับตลาดนัด ไทยลาวอำเภอท่าอุเทนครับ ด้านหน้านี้ก็จะเป็น บรรยากาศของ พ่อค้าแม่ค้าและคนซื้อครับกำลังต่อรองราคาครับ เจ้านี้เพิ่นจะขายปลาครับ ขายปลาครับกำลังต่อรองราคากันนะครับ ขายปลีกขายส่งตอนช่วงนี้กำลังขาย ยกแพ็คกันครับ
พูดละร้อยเลย50ตัวร้อยนึง
ปลาร้อยมัดเนี่ยมันนี่บ่มีหลาย
บอกแล้วมันเป็นนะประจำอยู่แล้วแต่มันแห้งๆยางนั้นบ่มีแล้ว
จะไปเบิกบรรยากาศดูนะครับ
แห้งอื่นแล้ว มันแห้งอื่นแล้วฮะปกติก็มาเท่าละพันสองพันตู้นะอันนี้บ่มี300นะ ไข่มดแดงกิโลปูเด้อ
โลอะไรปู
60 บาทด้วย60 บาท โอ้ แพงมันอื่นแล้วเนาะไปขุดเอาก็ได้
ปูนาโลละ 60 โลละ60 บาท
แล้ว
ร้อยนึงบอก
ครับอันนี้ปูละร้อย
ละ150 ตัวเนาะ
50 ตัวร้อยนึง แม่แล้วมันมี52 53ผมก็ซื้อมาคู่บังเลยมัน เพราะมันเส้นแล้วเขาก็เลยบอกเอาก็เลยใส่ตื้อๆเข้าไป
ขายครับ
ไข่มดแดงปูหอย
ไข่มดแดงจะขายในใดนะ
โล220ไว้
โลละ220ครับ มันยังบ่ตึงบ่ได้เนาะ
ยังบ่ไข่น้อยอยู่
มันเหลือน้อยเดียวนี่ได้ไหม
ไข่น้อยเหมือนกัน นะครับบรรยากาศกับตลาดนัดไทยลาวท่าอุเทนเมื่อนี้ครับ สดๆเช้าๆครับแม่ค้ากำลังเอาของขึ้นมาครับ กำลังเอา ปูปลาผักเพิกกำลังจัดร้านครับ ทุกเช้าวัน จันทร์วันอังคารครับที่อำเภอท่าอุเทนอยู่ตรงริมโขงเลยครับ ตรงริมโขงเลยครับตลาดแห่งนี้เปิดทุก เช้าวันจันทร์และวันพฤหัสครับ รอสักหน่อยครับให้ แม่ค้าเขาจัดร้านจัดอะไรเสร็จแล้วก็ไปเดินดู ด้านล่างก็ยังขึ้นมาหมดครับ บรรยากาศคึกคักครับในช่วงนี้ ไม่ค่อยมีค้ากัน ยังไม่เยอะเท่าไหร่ครับเพราะว่าเป็นช่วงฤดู เก็บเกี่ยว ทำนา เกี่ยวข้าวกัน นี่ก็รอตรวจรอบัตร เรือยังเข้ามาเรื่อยๆครับ เดี๋ยวนี้ก็จะเรือ น่าจะเข้าประมาณ4 ลำหรือ5 ลำประมาณนี้ครับ แม่ค้าก็เยอะเหมือนกัน ตอนนี้อากาศร้อนแต่เช้าเลยครับวันนี้ ครับเดี๋ยวอีกสักพักลุงสิบแสนจะพาไปเลาะครับตลาดนัดไทยลาวอำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนมครับ ครับ ขายดีครับร้านนี้
เออคอยทำเบิ่งอยู่50ฮอด
ปลา
ฮอดมืดนี่ก็50ไปกว่าเลยเอาไปได้ แล้วอะไรเจ๊ของเจ้า สามสี่อัน แค่นี้อย่าเด้อแป๊บนึงเด้อ
ปลาแช่แข็งนะครับปลาชำแหละเรียบร้อยแล้วครับ ไข่ ขายโล ขายโลเท่าไหร่ครับ ครับ ครับ ครับปลา กำลังวุ่นเลยครับตรงนี้ ปลาในที่พักนี่พักเขาอีผม ผักดังขมครับ จานละ20 บาทแล้วผักดังขม ผักอีส้มเนาะ ทั้งส้มทั้งขมขมบ่นี่
ผักที่คุมโลจากบ้าน
ขมกับส้มผสมกันเนาะ
ผักที่คุมก็แพง
เอามาแกงใส่กระปูแซ่บเลยนี่ เอาจักโลครับนี่ ใส่ เมาเลยครับเป็นโล
นี่ลูกเอาตัวนี้ลูกนะ
บางคนก็เอิ้นนั่นผักไข่ไก่ครับ ผักไข่ไก่ผักดังขมครับมันจะมีรสขมรสส้มผสมกันครับ มีเส้นกระปุ้นครับ เส้นข้าวปุ้น
แม่เลือกเลยผู้เกียรติ
เห็ดหูหนูแห้ง ปลาเพิ่นกำลังแกะปลาครับ
รุ่นนี้ไม่มีหลายตัว
ใช้โลได้ไดครับ โลเท่าเลย โลละ50โลละ50ครับพี่น้องกับปลา
ตั้งหมดเรียบร้อย
เพิ่น ชำแหละทำความสะอาดมาเรียบร้อยแล้ว
ผ่านดิจักบาทค่ะ
บรรยากาศตลาดนัดไทยลาวท่าอุเทนวันนี้ครับจะคึกคักครับ เบิ่งครับปลาปูมีสมัครปลาหลายครับช่วงนี้เป็นปลานี้ยังหลายอยู่ครับ
2 โล 2
เส้นครับเส้นข้าวปุ้นพริก หอมกระเทียม นี่ผ้าถุงครับ เสื้อผ้า หอย บักถั่วหอย โอ้หอยขม หอยขั่วครับ ผุดๆมาแล้วครับปลาบักถั่ว ถั่วให้ มัดละ10 บาทบ่ ครับ บักถั่วให้ครับ ไม่ยังไง ปลา ช่อนปลาช่อน
ปลาเด้อนี่ โลเท่าไหร่จัดจะห้อยขวด ใส่กดกระตาเปียกมาเลย
หอยครับหอย หอยขมกับหอยขม ขายเป็นกิโลบ่ครับ
จ้าโล50 บาทจ้า
โลละ50 บาทนะแมงละงำ ตัวเหนียวครับ เหนียวผักขม มัน ขายจานเลยนะครับผัก
จานละ20ค่ะ
จานละ20 บาทครับป้าจานบักใหญ่นะครับ มีทั้งสุกทั้งขมทั้งส้มหมดนะ
ให้ไก่พร้อมจ้า3 อย่างค่ะ
ไข่ไก่ รวมมิตร รวมมิตร20 บาทครับพอดีแกง
ผู้ที่แกง
โอ้ยแกงจะเกียดน้อยเนาะ เขียดน้อยๆเนี่ยครับ
เอายังค่ะ ปลาบ่คะ100เดียวค่ะ
มาจะ ไปคุบมาได้เลยคือตัวนี้น้อย <laughs> อันถุงได้หรือไม่คาน
100เดียว
100เดียวกับพี่น้องกัน เขียดน้อยครับ น้อยสมซื่อเลยนะครับเขียด แกงใส่ผักอันนี้พูดดีเลยนี่แกง ผักอีส้ม ครับตรงนี้กับผักกาด กับปูแดง ปูแดงโลเท่าไหร่นะคะ
250จ้า
250ครับปูแดง
เอาปูแดงเนี่ยไข่แล้ว
กำลังไข่ได้ยามนี้เนาะ
แม่นไข่แล้ว ปูแดง
ปูแดง250 บาทครับ ครับ เดี๋ยวเปลี่ยนกะละมังกันครับ
ยอมอย่างกระโดด
ครับวันนี้ครับบรรยากาศ ตลาดนัดไทยลาวท่าอุเทนวันนี้ครับ ครับ ครับบรรยากาศตลาดนัดไทยลาวครับวันนี้ ไทยลาวอำเภอท่าอุเทนวันจันทร์และวันพฤหัสครับป้าปูนา
จ้าเอาบ่
อ๋อกิโลเท่าไหร่
ปูนาธรรมชาติโล50จ้ะ
โล50 โล50
จ้า
บาทครับปูนาครับ
โทษนะคะ
มาเป็นกระสอบนะครับ แม่ค้ากำลังฮ้อนเลย
กิโลใส่ส้มเด็ดปีกให้เรียบร้อยร้อยเดียว เป็นกิโลมีเก็บไว้โดดเลย
มีแม่มันเขา
ใส่50
จะมีรังต่อรังผึ้งไข่มดแดง ครับปลา
ไปอุ่นคืนนึ่งสุกเรียบร้อย
ผัก
ซิมได้
ผักมันงามๆ
ร้อยเดียว
ร้อยเดียวร้อยเดียวลูก ไข่โอ้นาง
ตัวใหญ่ๆแมน
ลูกนางต่อเนาะ แกะเรียบร้อย
สำเร็จให้เลย ต่อจิโร่เด้อมื้อนี้ต่องามแพงพี่น้อง
โลละกี่ร้อยครับแม่ค้า
ต่อโลละ400
ต่อโลละ400
มัดละ30
กับบรรยากาศในช่วง8 โมง คนกำลังคึกคักเลย
แมงแคงแล้วกันนะถ้ามันลายก็ได้กันเนาะ
เออ มันแข็งน้อย
แมงแคงน้อย
แมงแคงน้อยใกล้จะปิดฤดูกาลแล้วล่ะก็มีแล้วประเดี๋ยว
ครับ โอ้มีหดร้านทองร้านเงินครับ ทองจ้าทอง มีทองทั้งทองทั้งเพชร เพชรทองเคลื่อนที่ครับนะครับ นะครับ เอาละครับผลไม้ก็มีทับทิม ทับทิมอะโวคาโด อะโวคาโดเกาลัด โอ้ยหนังเค็ม หนังเค็ม100 บาทครับ100 100
กูซื้อกล้วยอันนี้นี่บ่เนี่ยมันยัง
เนาะเป็นตับเลยครับ
บ่มีเผือกตาแดง อันนี้เฮ็ดลินจือ อันนี้แหละ ไว้
โบกูยังพยายามกูว่าจะถามอยู่ว่ากล้วยกูว่ามันเอียนบ่ได้แบบกล้วย
ต่อจะมีกับป่า
มันเหลืองเลย
เนี่ย ป่ายังไงเนี่ย
ปลาทงจ้า
อ๋อป่าปากยาวๆนี่เนาะ
เอาลูกน้อยมันไว้กันไปผูกเลย
แก้วแหลมครับ ขายนี่แหละครับป่า
ยาย
มากเกินนี่
เอามาอีกเนื้อ <laughs>
เอามา เฮ้ยมันเพียกเธอนี่
2โล โล150พอ
เพือกเธอนี่
โลละ150
จ้า เอาโลนึงก็ได้เอา2โลก็ได้
จ้าเจ้า
อันนี้ของมันแข็ง
เดี๋ยวกันเด้อเบิกกันเด้อ
เอาบ่ไอ้
ยังครับ
ไม่เผือกอ้อย
ทางนี้ก็มีเหนียว มีป่าครับ คือกันครับ
ได้มากกับเสือโคร่ง
ตลาด ช่วงนี้กำลังอบอ้าวครับ อากาศกำลังร้อนครับ บรรยากาศตลาดวันนี้ โอ้ยตอกก็ยังมีนะครับช่วงนี้เกี่ยวเข้า ปีน้ำครับ
อยู่น้ำไม้มันบ่มีนะเพราะว่ามันเป็นห้วย
เห็ดหูหนู
นี่ก็
ส่วนมากก็จะเป็นป่าครับปลาที่เขาไอ้ชำแหละใส่ตู้ไว้ ปลาเย็น กับผักที่ผมนี่ครับลายครับตรงนี้ครับ
ปลามันบ่ค่อยได้เลยเด้
ไข่มดแดง
ปลามันบ่ค่อยมีค่ะปลามันบ่ค่อยมี
ครับพี่น้องครับว่าเบิ่ง บรรยากาศนะครับวันนี้
น้อยบ่
เพราะว่าช่วงนี้จะเป็นช่วงที่ อาหารป่าบ่ค่อยมีครับ
เอาบ่ไม่ไหวเลย
เป็นสมัครกับเป็นกระปูกับปูลงปูนาก็50 บาทครับ เป็นปูนาหมักลิ้นฟ้า โอ้ผักสะเงงครับ สะเงง
โลร้อย
ผักสะเงง ยาวแล้วครับนำ
อันนี้พักอย่างค่ะ
นี่ครับโอ้บักแขกงาม พริก
มันบ่แม่นในนั้นซื้อโลนึง40แล้ว
แล้วก็นี้ หอยต้มมาเรียบร้อยแล้วครับ หอยต้มมาแล้วนี่หวาย
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas, think I'm okay at last. But I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness. Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior. Get off of me, this ain't no humble brag. I want you to hear words, you can say them back. I want you to feel free from the chains at last, and to believe in what you got, it was built to last, yeah. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Gonna learn the consequence of being incompetent. Mental health is confidence, dreams and some honestness. I'm not here to save the day, that's for you to take away. I could play a million mind games, but instead I say something not illogical, something that is topical. Rub it on and watch it go, make yourself unstoppable. Dreams are irresponsible, but they're always possible. If you just believe, you could be so remarkable. Thoughts in my head, a collage and they spread. I'll be great one day, going off of my meds. No, I'm not giving up, no, I'm not giving in. I will make it to the top, taking off in the wind. I gotta make it, I'm saving every day to taste it. I'm patient, but my mind, it can hardly take it. I'm chasing a dream that I've had for several ages, a vacant modern kingdom for the taking. Now that I've been put through hell, I never got anyone's help. I had to do it all myself.
แตงโอ้หมักถั่ว แตงลายหมักถั่ว ถั่วงามๆเนาะ
ความโลจากบาท
ของโบราณค่ะร้านนี้
ก็บอกถั่วเจ้างามเนาะถั่ว ตำคักนะนี่
อ้วนเลยค่ะ
สวัสดีปลาครับ เอารีบกินได้ปลา
บ่ได้หยังเลย
ก็กินได้
ปกติขาย50
ปลาใหญ่ครับ
ซุมื้อมีแต่ขาย50มีมื้อนี่ละขาย40 บาทปลาบ่หลาย
ปลาป้อมมาดิ
ซื้อ เดี๋ยวไปซื้อปลาครับกับปลาตัวใหญ่ เห็นแบบใส่ถุงตัวใหญ่ๆ
โตมากมากบ่
130 บาท
อันจะมีกับปลาครับ
อันนั้นใหญ่ท้อน500 ซื้อปลา
10แล้ว
สองจังบาทอีหล่ะ
ปลาครับน้องปลา มีแต่ปลา
ตกลงว่า
แช่แข็ง
ครัวมาสุนัขเนาะ
ปลามีหลายราคานะครับ40 50ปลากับปลาช่อนปลาช่อนโลเท่าไหร่
โลละร้อย
โลละร้อย ปลาค่อโลละ 100
อันนี้โล
อันนี้150 เดี๋ยว รถทำไดกันยังตรงนี้ พระเจ้ายกไปเมื่อกี้นี่เป็นซาวโลนะเป็นโลละร้อย
ครับ
130
ปลาไปเลยเด้อ
นี่ใส่มันบ่
ใส่มันจ้ะ
ปลาที่ชำแหละแล้วครับ ปลายังไหลเลยครับคุณ ทางด้านนี้ก็จะเป็นพวกเสื้อผ้าครับ เสื้อผ้าของใช้ครับ ตลาดนัดไทยลาวท่าอุเทนวันนี้ วันจันทร์ครับ